สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงบทสัมภาษณ์ของปาโบซาลาเบียกันดีกว่านะครับณตอนนี้เองเนี่ยเขาเล่นอยู่ที่วูฟแฮมตันแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเล่นอยู่กับเปแอสเชถูกไหมล่ะครับ แล้วก็เพิ่งย้ายมาวูฟแฮมตันเนี่ยเมื่อช่วงเดือนมกราที่ผ่านมานี่เอง เพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่เขาเจอมาที่ปารีสเนี่ยก็ยังถือได้ว่าเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ถูกไหมสดใหม่มากๆเลย คือมันคงไม่ได้เปลี่ยนแปลงในช่วงเวลาแค่ สอง เดือนไม่ได้มากหรอกนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงบรรยากาศภายในห้องแต่งตัวกัน ซึ่งตัวของเขาเองอ่ะย้ายมาจากปารีสเข้ามาวูฟรู้สึกว่าแบบเฮ้ยบรรยากาศในห้องแต่งตัวของวูฟแฮมตันเนี่ยมันดีกว่าของปารีสเป็นอย่างมากเลย ทั้งทั้งที่เปแอสเชไงก็เป็นทีมใหญ่มากๆ แล้วก็ร่ำรวยถูกไหมรวมไปถึงมีสตาร์ดังเนี่ยล้นทีมเลยนะครับ มีฮาคิมี่เมสซี่เนม่าเอ็มบัปเป้แวรัตตินู่นนี่นั่น คือพูดได้ทั้งทีมมีแต่สตาร์ทั้งนั้น ลามงลามอสอะไรเต็มไปหมด แต่กลับกลายเป็นว่าบรรยากาศเนี่ยมันไม่น่าอยู่เหมือนกับทีมอื่นๆนะครับทำไมเกิดอะไรขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยเราก็คงจะได้เห็นข่าวกันก่อนหน้านี้แล้วถูกไหมไม่ว่าจะเป็นปัญหาภายในของทีมนะครับผมเนม่าทะเลาะกับเพื่อนในทีมบ้างเอ็มบัปเป้ไม่คุยกับเพื่อนในทีมบ้าง มันก็มีข่าวเสียเสียหายหายเนี่ยออกมาเยอะมากๆเลยถูกไหมเดี๋ยวคนนู้นทะเลาะคนนี้เดี๋ยวคนนั้นไม่พอใจคนนี้ครับซึ่งซาราเบียเนี่ยเขาไม่ได้ออกมาพูดว่าทะเลาะกันจริงไม่จริงหรืออะไรนะเขามาบอกเลยว่าบรรยากาศของห้องแต่งตัวในปารีสเนี่ยมันไร้ชีวิตชีวามากๆนะครับผมเหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยมาทำงานแล้วก็กลับบ้านไปก็คือมาแค่แบบมาเตะบอลเป็นงานอ่ะไม่ได้มีความสนิทชิดเชื้ออะไรกันเลย แน่นอนแหละมันมหัศจรรย์มากที่ได้เล่นกับเมสซี่เอ็มบัปเป้หรือว่าเนม่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆแต่สำหรับผมเองเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรู้สึกว่าเรามีความสำคัญในทีม และด้วยบรรยากาศที่แสนอึดอัดนี้เองนะครับผมสุดท้ายเนี่ยเขาก็ตัดสินใจที่จะออกมาถูกไหมนอกจากนี้เองเนี่ยเขายังทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยว่าผมน่ะชอบที่จะอยู่กับทีม ที่รู้สึกว่ามีความเป็นทีม มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แล้วก็ตัวของผมเป็นส่วนหนึ่งของทีม เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว มากกว่าแค่การได้เป็นของสะสมของใครคนหนึ่งก็ทิ้งท้ายเอาไว้เนี่ยเหมือนปารีสอะรวยก็จริงแล้วก็ซื้อนักเตะเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ แต่มันขาดความเป็นทีมเลยนะครับซึ่งตรงนี้เองอะมันก็ตรงกับที่สลาตันพูดถูกป่ะสลาตันได้บอกว่าแบบทีมปารีสสมัยนี้ดีกว่าเขาอย่างนั้นเหรอ โอ้ยไม่เลยสำหรับผมเนี่ยตอนผมอยู่ปารีสอะมันเป็นทีม แต่ตอนนี้มันไม่เรียกว่าทีมด้วยซ้ำและจากปากคำของนักเตะหลายๆคนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่พวกเขาพูดเนี่ยจะเป็นความจริงนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกัน หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า ถ้าผิดพลาดประการใดไป หรือท่านผู้ชมเนี่ยมีประเด็นอะไรอยากจะรู้เพิ่มเติมนะ ก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับผมแล้วเราก็ขออภัยในความผิดพลาดด้วยถ้ามันมีอะไรผิดพลาดไป ยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Football World นะครับ